ตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวเลยว่า XAUUSD อันนี้คือ high สูงสุดตลอดกาลของเขา เรามาลุ้นกันดูว่าตอนนี้เขามาจ่อที่แนวต้านแล้วทดสอบแนวต้านครั้งที่1แล้วนะครับทดสอบแนวต้านครั้งที่1แล้วมีแนวรับสำคัญฟังดีนะเอาแนวรับสำคัญเลยผมจะพูดสั้นๆอันแรกที่เป็นแนวรับต่ำที่สุดหากไม่หลุดแนวนี้ย้ำนะหากไม่หลุดแนวนี้เขาจะมีโอกาสเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ตลอดคือ2079และ2088คือกรอบนี้นี่คือแนวรับสำคัญที่สุดทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นเพราะมันเป็นการ break high ของยอดนี้เท่ากับว่ากรอบนี้ทั้งหมดทั้งกรอบนี้จะเป็นการสะสมพลังงานที่เบรกขึ้นมา กรอบนี้ทั้งกรอบเป็นการสะสมพลังงานเบรกขึ้นมาตอนนี้เราเห็นเป็น sideway down เสร็จแล้วเบรกแกว่งแกว่งแกว่งแล้วก็ชากขึ้นปวดลูดเดียวจบ